อ๋อมีมีคนโทรเข้านะครับเดี๋ยวนะรับเลยครับบังล้อเรา
รับเลย
ทางนี้ครับบังล้อนั้นบังล้อวางสายไปเรียบร้อยอ่ารับเลยครับ
สลามอะลัยกุมครับ
โอ้โหนี่เสียงคุ้นๆนะครับผมอะลัยกุมุสสลาม
โอ้โห
จามุริดโทรมาเลยนะครับตอนนี้เข้าในสาย
มาชาอัลลอฮ์ ครับผม
อัลฮัมดุลิลลาห์
ครับผม ALHAMDULILLAH อาจารย์ครับตอนนี้เข้ามาในรายการแล้วนะครับจามุริดนะครับพี่น้องตอนนี้คุยเรื่องตายแล้วไปไหนอยู่
ครับ
ตายแล้วเป็นใช่
นะครับ จามุริดมีมีอะไรจะบอกกับพี่น้องไหมครับ
เอ่อเอาประเด็นไหนก่อนละมาทีละประเด็นดีกว่าครับ
โอ้ หลายประเด็นเอาบางล้อบางล้อสัมภาษณ์เลย
ผมเลยนะอาจารย์
เอาบางล้อเลยครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ คือเราเราอย่างที่บอกบอกว่าเราตายแล้วไปไหนเนี่ยเราก็รู้แน่นอนว่าในกูโบแต่ว่าถ้าในกูโบอย่างเดียวเนี่ยมันจบไหมอาจารย์หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นไหมอาจารย์
บอกทำไมต้องพูดใช่ป่ะครับ
ทำไมต้องพูดอีกอาจารย์
อ๋อ ครับมันมันมียิ่งกว่านั้นนะครับ ครับก่อนที่จะไปถึงไปถึงกูโบอย่างที่เรามักจะตั้งคำถามว่าตายแล้วไปไหนก็ไปกูโบไปหลับมาซัก แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับวิญญาณมันจะต้องไปที่อื่นก่อนนะก่อนที่จะลงไปกูโบสนะครับ
อ่าในพี่น้องจะได้กระตุ้นเลยนะครับ
อ่าการถูกสอบสวนและในเวลาที่ที่ผ่านไปเนี่ย อ่ามันก็จะมีจะมีเรื่องราวของวิญญาณที่ที่ขึ้นไปในบนสวรรค์ด้วยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราอุบเราอุบไปก่อนนะครับอาจารย์นะ
ถ้าเป็นวิญญาณ
ก่อน
เอาไปก่อน
ลึกๆข้างล่าง
เดี๋ยวเราอุบไปก่อนอุบไปก่อนนะครับตอนนี้พี่น้องเริ่มทำตาตกใจแล้วนะครับบอกว่าวิญญาณฉัน ไปก่อนเลยเลยเนี่ย
ใช่ไหมครับ
นะครับเพราะคนเฒ่าคนแก่เราก็จะรู้ว่าไปสุดอาลัมบาซักที่เข้ากูโบสกระจกแล้วก็ถูกสอบสวนนี่นี่มีวิญญาณล่องลอยไปที่อื่นก่อน
อ่ามา
อ่ามันจะไปยังไงเดี๋ยวพี่น้องวันที่สี่
คนที่สี่
กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับของเรา
ใช่
ไม่ทราบว่าทีมงานไปหลายกี่คนเนี่ย
ครับ ครับ
อ้าวทีมงานอาณาชิต
อาชีพอาชีพ
อ่าครับผม ก็
จากกรุงเทพมีมาไหมครับอาจารย์ครับจากกรุงเทพครับผมพี่น้องจาก
จากกรุงเทพไปครับไปฮะจองตั๋วไว้ข้ามปีเลยฮะ
โอ้โหมาชาอัลลอฮ์ ALHAMDULILLAH ครับก็
อ่าไปไปครับไปครับแล้วก็
ALHAMDULILLAH
อยากจะบอกตรงนี้งานนี้ว่านะหลังจาก หักค่าใช้จ่ายนะครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะเอา รายได้ทั้งหมดเนี่ยไป ไปไปซื้อที่ดินวากาฟแล้วก็สร้างอาคารเรียนนะครับ
อืม ALHAMDULILLAH นะครับ
อ่าฉะนั้น
นี่
พี่น้อง
พี่น้องได้ทำบุญด้วยนะพี่น้องได้ทำบุญด้วยไปฟังบรรยายแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับซึ่งซึ่งอ่าอ่าให้ที่ดินวากาฟเนี่ยก็คือให้กับ
นี่นี่คือสิ่งสำคัญมาก
มูลนิธิรพานซึ่งผมจะไปชี้แจงบนเวทีและก็จะมีภาพประกอบนะฮะแต่ปรีนะครับแต่ว่าอีกไฮไลท์หนึ่งที่ที่หลายคนจะไม่เห็นเลยก็คือหลังจากที่อาจารย์บักบี้บรรยายถูกไหมครับ
อืม
ว่าถ้าหากว่าพรุ่งนี้จะเสียชีวิตแล้วเนี่ยวันนี้จะต้องทำอะไรเนี่ยบรรยายเสร็จผมก็ ผมก็จะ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 บรรยายต่อแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการถามตอบโดยคุณฮูเซน ซึ่งจะมีภาพก็คือผมและก็อาจารย์บ๊อบบี้ตอบคำถามสลับกันนะครับ
โอ้โห
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่ไม่
นี่นี่อาจารย์
โอ้ดูโอเลยครับ
เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อาจารย์ปล่อยไปแล้วนะครับผมก็เซอร์ไพรส์เองเลยนะครับอาจารย์
อาจารย์นี่ไม่ได้เตรียมมาก่อนเลย
นี่ไม่ได้เตรียมเลยนะครับผม
ไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าอาจารย์
โอ้โหนี่
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมอันนี้อันนี้เซอร์ไพรส์
จะมา เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมโอ้เซอร์ไพรส์จริงๆเลย
อันนี้ แต่แต่นี่นี่ผมเล่นเหงื่อแตกเลยนะครับจำไว้ด้วยนะครับผม
มาชา
มาชาอัลลอฮ์ครับยังไง
แต่สิ่งสำคัญที่อาจารย์มุริบอกเมื่อกี้นะอาจารย์นะก็คือที่บอกว่าการที่เรามาฟังบรรยายครั้งนี้
ว่า ครับ
สำคัญเลยก็คือการบริจาค
โอ้โหนี่มันคือหัวเขาเรียก
มาชาอัลลอฮ์
the of my heart
ถูกแล้ว The of my heart
นะครับฉะนั้นผมผมผมเสริมตรงนี้เลยนะครับพี่น้องว่าวันนี้พี่น้องไม่ต้องตั้งคำถามแล้วนะเพราะอาจารย์ครับตอนนี้
ครับ
มีพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจหลายคนเลยบอกทำไมเดี๋ยวนี้ต้องขายบัตรอะไรต่างๆนะครับอาชีพก็โดนฉะนั้นก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าทุกบาททุกสตางค์หักค่าใช้จ่ายแล้วเข้ามูลนิธิเป็นที่ดินวอกัฟหมดเลย
อ่าใช่ ครับใช่ครับ
นะครับเป็นผลบุญครับผมเป็นผล
ถูกต้องครับ
ที่ที่ดินวากับนี่หนึ่งอาจารย์นะที่ดินวากับนี่เอาไปทำอะไรครับอาจารย์ครับที่ดินตรงนั้นนะครับ
บุญ
อ่าวกัฟเนี่ยนะครับคืองี้ มูลนิธิรอบพานเนี่ย จะถูกสร้างขึ้นมาตรงบริเวณแถวคลองเก้านะครับก่อนถึงสำนักกีฬาราชมนตรี เราอาคารนี้เป็นอาคารสองชั้นซึ่งจะเป็นการสอนเสาร์อาทิตย์
ครับ
สอนเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็จะมีการอบรมเด็ก จะมีการสอนฟอร์ดูอินเด็กจะมีการสอน
อืม
โอ้โหอัลฮัมดุลิลลาห์
พันลับแล้วก็ที่สำคัญ สำคัญที่สุดก็คือเราจะมีการการให้มานอนอยู่ที่นี่นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์
อินชาอัลลอฮ์ครับ
อ่าเป็นการเข้าค่ายอ่าเชิญเข้าเข้าค่ายค่ายแบบนี้
ใช่เป็นลูกก็ใจ
เรียกมุอัลลัฟมาเข้าค่ายผู้ใหญ่หรือเด็กนะ
อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์มากครับ
ใช่ใช่
ครับ
พี่น้องนะครับก็นี่อาจารย์มูริดนะครับอยู่ในสายนะครับก็พี่น้องอยากจะทักทายหรือว่าแล้ววันนี้มีพิเศษครับอาจารย์ครับ อ่ามีพิเศษตอนนี้พี่น้องซื้อบัตรแล้วอยู่กับผมแล้วนะครับห้าใบ
ครับผม
อ่ะ
อ่า
อันนี้อาจารย์ดูอยู่หรือเปล่าครับผม
อ่าดูอยู่ครับดูอยู่ครับ
อ่าดูอยู่นะครับอันนี้ห้าใบนะครับผมแล้วนะ
ครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ห้าใบนะครับ มีพี่น้องซื้อแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าจะแจกสดในคืนนี้เลย
มาชาอัลลอฮ์ ได้ครับ
จะแจกเลยครับพี่น้องนะแต่แต่ไม่แจกฟรีนะครับพี่น้องเขาซื้อแล้วนะครับเราจะไม่ให้เปล่าๆ
ใช่ไหมฮะ
พี่น้องต้องทำอะไรอย่างที่เราต้องการนะอินชาอัลลอฮ์แต่จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยบัตรนะครับพี่น้องใครยังไม่ซื้อรีบไปซื้อเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟัสตะบิกุลคอยรอตเราแข่งกันทำความดีพี่น้องตอนนี้ปุ๊บห้าใบเนี่ยครับฟาดไปเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้วนะครับอาไป
นะครับฉะนั้นขอดุอานะครับขอให้งานของท่านอาจารย์มูริดนะครับซึ่งเป็นเป็นครูของผมเอง
โอ้
นะจริงๆนี่ผมไม่เคยพูดออกสื่อเท่าไหร่เนี่ยผมพูดวันนี้เลยนะครับเป็นเหมือนกับ
ครูบาอาจารย์เลยใช่ไหม
ผมเรียกอบูฮัสซันเมืองไทยก็ได้
มาชาอัลลอฮ์เอาบัวสันเมืองไทยเลยนะ
นะครับ อ่านี่นี่ไม่ได้ยอนนะครับแต่ว่า
มาชาอัลลอฮ์
ไม่ใช่ปองด้วย
มันจะคล้ายๆอาจารย์ถ้าอาจารย์ย้ำเนี่ย
นะครับ คือนะสัญลักษณ์ของอาจารย์ครูผมนะครับก็คือโตครูอารมณ์ดีแ
ครับผมอ่า
ใช่ไหมครับ
กอารมณ์ดีตลอดมาชาอัลลอฮ์นะครับ
แล้วทีนี้ก็จะได้คู่กับตัวครัวลง
อารมณ์ร้ายนะ
มาชา
ผมเนี่ยตั้งแต่เป็นคนเป็นลูกศิษย์แกมานะครับ จน เรียกว่าไม่เคยเห็นน้ำตาครูผมเลย
มาชาอัลลอฮ์
ไม่เคยไม่ใช่ว่าร้องไห้ไม่เป็นนะครับพี่น้องแต่ลูกผู้ชายน้ำตาเรามีค่าไม่ให้คนเห็นง่ายๆ
มาชา
นะครับฉะนั้น ก็ขอช่วยนะครับพี่น้องว่ารีบกันบริจาค
คือค่ำคืนนี้ไอ้ห้าใบเนี่ยเราเอาไว้เล่นเกมนะอาจารย์นะเล่นเกมอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์
ห้าใบนี้ต้องให้ เล่นเกมคืนนี้เลย นะครับแล้วก็เราไปรับ
แต่ว่าอาจารย์อาจารย์มุริเราไม่ให้เล่นด้วยนะอาจารย์
อาจารย์มุริดห้ามนะครับ
คือเล่นเล่นเล่นเกมนี้ตอบ
วางสายแล้วนะครับ
เอาผม
คำถามใช่ไหม
อ่าเราจะบอกพี่น้องนิดนึงนะครับบัตรเนี่ยมันจะเป็นบัตรเป็นเป็นที่ขั้น
ครับ
เอ่อเอ่อเป็น
อ่าขั้น
ไม่บรรทัดนะ
ขั้น
หนังสือใช่ไหมครับเป็นไม้บรรทัด
ได้นะครับ อ่าได้เป็นที่ขั้นหนังสือ
อ๋อสี่
อ๋อ
โอ้โ
สอง
มาชาอัลลอฮ์แปด
หมา
เอ่อ
บรรทัด
ชาอัลลอฮ์
ตรงบัตรเนี่ยนะครับอาจารย์เอ่ออาจารย์เมื่อกี้ลองดูนะมันมีมันมี number อยู่
อ๋อแต่นี่มันมันไม่ใช่แปดบรรทัดนะอาจารย์นะมันเลยไปถึงสิบสี่เลยอาจารย์
สี่บรรทัด
แซวแล้วอาจารย์โอเคแล้ว
นะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแต่บรรทัดเดี๋ยวมีมีอีกมีอีกมีละอันนึง
อ๋อ
เอานี้ก่อนแต่ว่าเอ่อ number เนี่ยนะครับ number เนี่ยจะจะมีของ
นัมเบอร์ครับไอ้
ของฮะดียะห์จากพี่น้องเขาให้มา
อ๋อ
นะครับเราจะไปจับสลากให้นะครับเพราะว่าบัตรเนี่ยจะมีเบอร์อยู่
โอ้โห
number อยู่ทุกใบนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
อ่าครับแล้วก็แล้วก็เซอร์ไพรส์นิดนึงนะฮะ
ฉะนั้น ครับ
ครับ
ทุกคนที่อยู่บนเวทีนะครับจะต้องมีของนำมานำมาฮะดียะห์ไม่ยกเว้นอาจารย์บ๊อบบี้นะครับ
โอ้โห อ๋อต้องต้องเอาของไปด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอะไรก็ได้ครับหมวกเสื้อกางเกงกระเป๋า
โอ้โห
อ่าโฉนดที่ดินบ้าน
โอ้โฉนดที่ดินนะครับ โอ้แสดงว่า
ผมต้องทำกระท่อมมันอยู่เลยที่เนี่ย
ไปไปบรรยายวันนี้ไม่เหมือนที่อื่น
ใช่ไหมไม่ใช่เอาไปให้เขามา
เราต้องเอาของไปให้เขา ฉะนั้นอาจารย์เดี๋ยวผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะไม่เอาของไปคนเดียวอาณาชิตทุกคนไปต้องเอาของติดมือไปคนละอย่าง
อินชาอัลลอฮ์
นะ
เอาไม่รู้แหละไม่รู้แหละใครใครมาก็เป็นของฮะดียะห์กับพี่น้อง
ไอ้ อะไรชี้ปาดเหงื่อแล้วตอนเนี้ย
ครับ
อ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้กับพี่น้องแล้วก็เป็นการตอบแทนพี่น้องด้วยงานนี้เนี่ยมันเหมือนกันที่เรามารวมมารวมเอ่อเอ่อครั้งหนึ่งเนี่ยเอ่อหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งผมจะลงไปภาคใต้แต่ทำกิจกรรมแบบนี้ผมหนึ่ง เหมือนกับไปพบปะพี่น้องนั่นแหละครับมันไม่มันไม่เชิง
อัลฮัมดุลิลลาห์
อ่ามันไม่เชิงเรื่องของให้วิชาการอย่างเดียวมันเหมือนกับไปพบปะพี่น้องที่ติดตามผลงานมาเอ่อแล้วก็มาเอ่อมาช่วยในเรื่องราวของศาสนาการการที่ที่เราได้พูดในทีวีหรือบนเวทีบางทีไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องแต่เวลาเราไปลงงานแบบนี้เนี่ยเจอพี่น้องนะครับทักทายยิ้มแย้มแจ่มใส เอ่อขอถ่ายรูปนะอันนี้เพศเดียวกันเนี่ยนะฮะต่างเพศนี้ไม่อนุญาตนะครับยกเว้นเด็กนะ อย่างเงี้ยมันเป็นเป็นการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเรากับกับพี่น้องที่เคยติดตามผลงานเหมือนกับไปเจอเอ่อพี่น้องซึ่งซึ่งเอ่อซึ่งให้การสนับสนุน ผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่มีความเป็นพี่น้องมากกว่าเราไม่มี เอ่อไม่มีชนชั้นไม่มีกำแพงมาแบ่งอะไรทั้งสิ้นถูกไหมครับผมผมอาจจะมีความรู้มากกว่าพี่น้องบนเวทีแต่ลงมาเราเป็นผู้อาวุโสน้อยกว่าเจอผู้อาวุโสมากกว่าเราก็เริ่มต้นให้สลามก่อนทำนองนี้เป็นต้นแต่นั้นเป็นงาน meeting เป็นงานพูดคุยพบปะกันมากกว่าแล้วก็ในในในที่ประชุมนี่นะครับจะมีร้านค้าซึ่งกำลังเซ็ตอยู่นะครับจะมีร้านบูธร้านค้าให้พี่น้องเดินจับจ่ายด้วยนะครับซึ่งอยู่ในห้องประชุมเลยนะครับอาจารย์ครับ
โอ้โหงั้นยะซากัลลอฮ์คอยรอนจามุริดมากนะครับ
ครับผม
อินชาอัลลอฮ์แล้วก็มีอะไรนะครับให้อาณาชิตได้ช่วยเหลือบอกได้เลยนะครับเรา
ครับ
ด้วยช่วยเหลือได้ช่วยเหลือเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็นะครับเดี๋ยวเราก็จะซักมุลคอยรอนจามุริดมากนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะดูทาง ทางเอ่อทางทางไลน์ต่อทางไลน์ต่อนะเพราะว่าเวลาสนทนาเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับตามด้วยนะ
โอ้โห ครับ ALHAMDULILLAH ครับจะซักมุลคอยรอนมากนะครับ
ครับผม ครับผมครับครับครับ
ALHAMDULILLAH ครับขออัลลอฮ์คุ้มครองครับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับครับ ครับผมเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ